คลิปนี้ขอเป็นตัวแทนของร้านกาแฟหลายๆร้านแล้วกันนะครับว่าคาปูชิโน่จริงๆแล้วต้องมีฟองหรือไม่มีฟองเรามีคำตอบครับ อร่อยกับบอยสวัสดีครับวันนี้จะมาพูดถึงเมนูกาแฟเย็นเมนูหนึ่งนะครับที่หลายๆคนมักจะเกิดความสับสนแล้วก็เกิดความเข้าใจผิดครับความเข้าใจผิดนี้นะครับมันก็ทำให้เกิดดราม่าบางอย่างเกิดขึ้นมานะครับทีนี้ดราม่าเรื่องนี้นะครับมันเกิดขึ้นมานานแล้วแหละแต่ว่าไม่ค่อยมีใครได้ออกมาอธิบายหรือว่าออกมาพูดคุยกันแบบชัดเจนนะครับก็ทำให้เกิดความเข้าใจผิดแล้วก็ความสับสนในกลุ่มของลูกค้าที่ชอบดื่มกาแฟเย็นครับเมนูคาปูชิโน่เย็นนะครับหรือว่าเอางี้เมนูกาแฟเย็นทั้งหมดนะครับที่เรารู้จักกันนะครับที่ชงผ่านที่ชงผ่านเครื่องชงเอสเปรสโซ่เนี่ยต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่าเมนูกาแฟเย็นนะครับอย่างที่ผมเคยเล่าไปแล้วนะไม่มีสูตรตายตัวครับจะปรุงแต่งด้วยวัตถุดิบอะไรก็ได้จะทำให้มันออกมารสชาติแบบไหนยังไงก็ได้แต่ส่วนใหญ่นะครับเราจะอ้างอิงตามเอกลักษณ์ตามอัตลักษณ์ของเมนูกาแฟร้อนนั้นๆเช่นถ้าเป็นลาเต้เย็นนะครับคำว่าลาเต้ก็คือคาเฟ่ลาเต้ กาแฟกับนมนะครับแต่ความเป็นนมก็จะต้องมีเยอะกว่ากาแฟนั่นเองครับส่วนมอคค่าเย็นเราก็จะใส่ซอสช็อกโกแลตใส่โกโก้แล้วก็ทำให้มันมีรสชาติที่ ทั้งกาแฟทั้งโกโก้หรือว่าทั้งกาแฟทั้งช็อกโกแลตนะครับพอมาเป็นเมนูเย็นก็จะคล้ายๆกันทีนี้มาถึงเมนูคาปูชิโน่เย็นกันบ้างครับ เราเดินไปสั่งหลายร้านกาแฟหลายที่นะครับบางคาเฟ่จะบอกเลยว่า เมนูคาปูชิโน่เย็นไม่มีในร้านนะครับยกตัวอย่างเช่นง่ายๆเลยอย่าง Starbucks นะครับถ้าเพื่อนๆเดินเข้าไปที่ Starbucks จะเห็นได้ว่าเมนูคาปูชิโน่เย็นจะไม่มีอยู่บนป้ายนะครับเพราะว่าคาปูชิโน่เย็นจริงๆแล้วถ้าต้นกำเนิดนะครับมันก็ไม่มีในโลกเหมือนกันนะเอาจริงๆแต่ว่าเราก็มาประยุกต์มาทำขายให้กับลูกค้าได้โดยเฉพาะอย่างในเมืองไทยเนี่ยชัดเจนเลยว่าทุกๆคาเฟ่มีอยู่แล้วแหละคาปูชิโน่เย็นแต่ทีนี้คำถามตั้งแต่ตอนต้นคลิปก็คือคาปูชิโน่เย็นจะมีฟองหรือไม่มีฟองนะครับ คำตอบก็คือมีหรือไม่มีก็ได้ไม่ใช่เรื่องที่ผิดแต่อย่างใดครับเหตุผลของ ฟังดีๆนะครับเหตุผลของคาปูชิโน่เย็นที่มีฟองที่เราเห็นในปัจจุบันมีฟองนมหรือว่ามีโฟมนมนะครับมันเกิดจากความเข้าใจแล้วก็การรับรู้ของลูกค้าโดยส่วนใหญ่ความเข้าใจของคนที่ดื่มเมนูคาปูชิโน่นะครับถ้าอ้างอิงจากเมนูร้อนนะครับคาปูชิโน่ร้อนมันก็จะเป็นเมนูที่มีโฟมนมหรือว่าฟองนมหนาๆใช่ไหมครับทีนี้พอมาเป็นคาปูชิโน่เย็น ลูกค้าส่วนใหญ่ก็มักจะเข้าใจว่ามันขาดฟองไม่ได้คาปูชิโน่เอกลักษณ์ก็คือฟองนมหรือว่าโฟมนมนั่นเองนะครับอันนี้คือมุมมองคือความคิดของลูกค้าส่วนใหญ่ครับแต่ในความเป็นจริงแล้วถ้าเราอ้างอิงตามหลักการสากลเนี่ยมันไม่มีนะครับถ้ากาแฟนมก็คือลาเต้นะอย่างถ้ากาแฟดำก็จะเป็นอเมริกาโน่อย่างนี้เป็นต้นแม้กระทั่งเอสเปรสโซ่เย็นที่เราเถียงกันว่ามันไม่มีในโลกนะครับเราก็เอามาประยุกต์ฉะนั้นคาปูชิโน่เย็นนะครับก็คือเมนูประยุกต์ที่คล้ายๆกับเอสเปรสโซ่เย็นนั่นเองครับหลายร้านที่เขาใส่ฟองนมเพื่อให้มันเป็นเอกลักษณ์ที่ชัดเจนอันนี้คือเหตุผลหนึ่งนะครับเหตุผลที่สองก็คือเป็นการแบ่งนะครับอย่างบางทีถ้าสมมติเราชงเอสเปรสโซ่เย็นที่เราผสมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือเมนูกาแฟเย็นอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่มีฟองนมนะไปพร้อมกับคาปูชิโน่ถ้าคาปูชิโน่ไม่มีฟองนมนะครับมันก็อาจจะเกิดความสับสนหรือแยกกันไม่ออกนะครับอย่างเช่นลาเต้บางทีเราจะแยกเป็นชั้นเนาะจะเห็นชั้นของนมกับชั้นกาแฟพอเรามองปุ๊บเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋ออันนี้เมนูลาเต้นะครับคาปูชิโน่เย็นเช่นเดียวกันที่เหตุผลที่หลายคนใส่ฟองลงไปเพราะว่าให้มันแยกชัดเจนจากสูตรเมนูกาแฟเย็นอื่นๆนั่นเองนี่ก็คืออีกหนึ่งเหตุผลหนึ่งเช่นกันนะครับส่วนอีกหนึ่งเหตุผลก็คือ จะได้ไม่ต้องเกิดดราม่าหรือว่าตอบคำถามลูกค้าที่ไม่เข้าใจครับก็คือทำให้เป็นมาตรฐานไปเลยว่าคาปูชิโน่ก็คือกาแฟที่มีฟองแต่ที่ผมไปเจอหลายๆร้านอย่างเช่นที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้ Starbucks ไม่มีคาปูชิโน่เย็นนะครับหรือร้านกาแฟ Specialty หลายๆร้านนะครับคาปูชิโน่เย็นเขาเสิร์ฟแบบไม่มีฟองแล้วมันจะแตกต่างจากเมนูกาแฟเย็นอื่นๆยังไงนะครับเขาก็อาจจะแบ่งที่ตัวเมล็ดกาแฟก็เป็นได้เช่นกันครับเช่นสมมุติว่าถ้ากาแฟ เย็นแบบเอสเปรสโซ่เย็นหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นไทยสไตล์แล้วกันนะเขาก็อาจจะใช้เมล็ดกาแฟแบบคั่วเข้มหน่อยนะครับคาปูชิโน่เย็นก็อาจจะใช้คั่วกลางหรือว่าคั่วที่มันระดับอ่อนลงมาอีกนิดนึงนะครับแล้วลาเต้ก็ใช้สัดส่วนนมอาจจะใช้เมล็ดกาแฟตัวเดียวกันแต่สัดส่วนนมที่มากขึ้นนะหรือว่าอาจจะแบ่งแยกตามเมล็ดกาแฟที่เขามีอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วไม่จำเป็นต้องใส่ฟองนมแบบนี้เป็นต้นครับ หรืออย่างบางร้านที่ผมเคยไปนะเผลอไปสั่งคาปูชิโน่เย็นกับเขานะครับเขาก็บอกว่าถ้าสั่งเมนูกาแฟนมนะครับกาแฟนมเย็นสั่งเป็นลาเต้ดีไหมเพราะว่าร้านเขาไม่มีคาปูชิโน่ครับเขาไม่ได้ทำฟองนมเสิร์ฟให้เราเขาไม่ได้แยกเมนูนี้ขึ้นมาแบบจำเพาะเจาะจงนะครับฉะนั้นเพื่อนๆที่ไปตามคาเฟ่ไปตามร้านต่างๆให้ทำความเข้าใจแบบนี้แล้วกันนะครับว่าคาปูชิโน่เย็นจริงๆแล้วจะมีฟองนมก็ได้หรือไม่มีฟองนมก็ได้ไม่ผิดนะครับอย่าเอาไป อย่าเอาไปดราม่าหรือไปสร้างกระแสต่างๆที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันนะเพราะว่ารูปแบบของกาแฟเย็นสูตรของกาแฟเย็นแต่ละร้านเนี่ยอยู่ที่แนวคิดของร้านนั้นๆครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะจะมีฟองก็ได้ไม่มีฟองก็ได้นะฉะนั้นก็ทำความเข้าใจแบบนี้นะครับเพื่อที่จะได้ดื่มกาแฟแบบอร่อยๆแล้วก็ไม่มีดราม่าเกิดขึ้นก็คลายข้อสงสัยให้กับเพื่อนๆหลายๆคนแล้วนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์รบกวนแชร์ไปด้วยแล้วกันนะอย่าลืมกดติดตามด้วยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอร่อยกับบอยนะครับวันนี้มาแบบเร็วๆมามาเร็วไปเร็วนะครับคาปูชิโน่เย็นมีโฟมนมหรือไม่มีโฟมนมก็ได้สวัสดีครับ